ฉลาดในการใช้ skill เนี่ยจะไวแบบมากๆเลยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ครับยินดีต้อนรับสู่ Petechee Channel นะผมก็วันนี้ผมจะมาแชร์ทีมโกเลม บี สิบสอง แบบไวและค่อนข้างชัวร์มากๆเลยนะครับ ก็ญี่ปุ่นเนี่ยได้คิดทีมนี้ขึ้นมาก็เป็นทีมพิษนะครับ อ่า ทีมก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นโจ๊กลมนะครับสองไดแอดลม กิมไฟ แล้วก็พิกซี่ไฟนะครับ ก็บอกเลยครับว่าทีมนี้เป็นอีกหนึ่งทีมที่ genius มากๆของชาวญี่ปุ่นที่คิดขึ้นมา ก่อนหน้านี้จะมี บี เจ ไฟ อินุนามนะครับ ก็มาเป็นต่อมาเป็นทีมนี้เลย บอกเลยครับว่าสุดโค่ยโซยแหลกมากครับปกติแล้ว บี สิบสอง โกเลมเนี่ยเราเวลาเราลงเนี่ยใช้เวลาค่อนข้างนานครับ แถมอาจจะไม่ค่อยชัวร์ด้วย แต่ทีมนี้บอกเลยครับ ถ้าทำ step ได้ rune ได้เนี่ยค่อนข้างชัวร์มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองลงให้ดูกันนะครับ มา ก็การเล่น speed เนี่ยจะให้โจ๊กลมตัวแรกนะครับ แล้วก็ตามด้วยกิมไฟนะครับ เพื่อแปะพิษก่อนเพื่อให้ได้แอดแปะพิษได้มากขึ้นนะครับ ก็เลยเป็นโจ๊กลมกิมไฟสองได้แอดแล้วก็พิซี่ไฟไว้จุดนะครับ ถ้าเรียง speed การออกดีๆเนี่ยค่อนข้างจบไวมาก แล้วถ้าบอท เอ ไอ เนี่ยค่อนข้างฉลาดในการใช้ skill เนี่ยจะไวแบบมากๆเลยนะครับ ซึ่งทีมเนี่ยควรจะใส่จริงๆอ่ะ นอกจากโจ๊กแล้วอ่ะควรจะใส่เป็นสองวิวหนึ่งชิลนะครับสองวิวหนึ่งชิลหรือสองวิวหนึ่งไฟก็ได้ เพราะว่าไฟเนี่ยจะช่วยให้โจ๊กของเราเนี่ยปาให้ตะให้หายหมดได้ทั้ง wave โดยไม่มี buff ดาบนะครับ เนี่ยพิษห้าครบห้าเนี่ยก็ฆ่าได้แล้วนะครับ ค่อนข้างไวมากๆเลย แต่นี้อาจจะมีแบบพลาดไปนิดนึงแบบ เอ ไอ เอา skill ไม่ฉลาดมากครับ ตอนนี้ก็ได้สี่สิบวิเนี่ยเร็วสุดของผมตอนนี้ยี่สิบสองแล้วแต่ผมคิดว่ามันยังเร็วได้อีกนะ เพราะผมเพิ่งลงมายังไม่เยอะมากก็ประมาณสามสิบกว่าตาแล้วยังไม่มี fail เลยนะครับ หลังจากผมปรับ stat ใหม่นะครับ อ่าอันนี้โจ๊กผม cri rate ไม่ไม่ลอยนะ จริงๆโจ๊กโจ๊กเนี่ยที่ดีนะควรจะ cri ลอยแล้วปาตายโดยไม่มี buff ดาบทั้ง wave เลยนะครับ ก็ค่อนข้างทำยากของผมเนี่ยใส่ไฟประมาณเจ็ดชุดนะครับปาตายเจ็ดหรือแปดชุดนี่แหละปาตายหมดเลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู rune นะครับ ก็โจ๊กลมของผมเนี่ย ประมาณนี้นะครับ cri เก้าสิบสอง ผมอยากจะดัน cri เพิ่มนะ ยิ่งร้อยยิ่งดีนะครับ มันจะได้แบบเสถียรเวลาลงจะเสถียรมากขึ้นนะครับ แต่ก็ไม่พลาดดีละ <laughs> อ่าโจ๊กลมประมาณนี้ แล้วก็ของผมกิมไฟนะครับ ใส่เป็นสองไฟหนึ่งชิลนะครับ ชิลเนี่ยเอามาเพื่อลดรับ damage ที่โดนนะครับ แล้ว artifact ก็ควรจะใส่เป็นพวกบวกเลือดบวก def นะครับ กันน้ำ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยผมยังไม่ได้ใส่ แต่ควรบวกแม่นยำ skill สามนะครับ เพราะมันแปะพิษได้จาก skill สาม ก็ควรจะมีแม่น ถ้าอัพ skill ได้จะยิ่งดีนะ ถ้ากิมไฟที่อัพ skill เนี่ยจะทำให้เวลาลงของเราเนี่ยเสถียรมากขึ้น ไวมากขึ้นนะครับ ตัวต่อมาเนี่ย ก็จะเป็นไดแอดนะครับ ของผมตัวนี้ใส่เป็นสามไฟนะครับ เพื่อให้โจ๊กปลาให้แรงที่สุดนะครับ ก็เน้นอึดๆนะครับ แล้วมีแม่นยำเยอะๆ แม่น แปดสิบห้า ได้ยิ่งดีนะครับ หรือจะหา artifact ช่วยจาก skill ฝั่งขวาก็ได้นะ แม่น สิบห้านะครับช่วยไว้ อีกตัวนึงเหมือนกันนะครับ ก็ตัวนี้ไม่ค่อยอึดเท่าไหร่นะครับ แต่ควรทำให้อึดๆหน่อยนะครับ มันจะแบกได้เวลาแบบบางที เอ ไอ มันพลาดแบบจริงๆ หรือติด resist หนักๆนะครับ ชุบแบกได้เลยนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นพิกซี่นะครับ อันนี้ใส่สองวิวนะ กับหนึ่งไฟนะครับ จริงๆ ถ้าทั้งทีมเนี่ยใส่สอง สองวิวจะดีกว่า เพราะเวลา เอ ไอ ออก skill พลาดเนี่ยจะไม่โดน stun ฟรีจนแบบไม่ได้ทำอะไรแล้วสุดท้าย โดนเสายิงตายนะครับ ก็ควรทำให้ทุกตัวเนี่ยอึดๆไว้แล้วก็มีกันน้ำนะครับผม ค่อนข้างจำเป็นเลย ส่วนโจ๊กเนี่ยก็จะจะช่วยปาให้ตายเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่แค่ crit rate กับ crit damage นะ ก็จะมี artifact ตีธาตุน้ำแล้วก็ artifact crit damage skill สามช่วยได้มากๆเลย เนี่ยครับถ้ามัน ติดครบเนี่ยมันจะตายทันทีเลยนะ แล้วมันจะประมาณ ยี่สิบ วินิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับ โอกาสเกิดขึ้นยากเพราะ เอ ไอ ก็ออก skill โจ๊กเนี่ยมันไม่ค่อยฉลาดนะครับ ออก skill ค่อนข้างมั่ว แล้วก็ resist ของโกเลมเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าเห็นว่าผมใส่ ถ้าใส่สองวิวหมดอ่ะจะไม่โดน freeze แน่นอนเลยนะครับ ส่วนไดแอดเนี่ยอาจจะไม่ต้องใส่ก็ได้ ไปใส่ไฟแทนก็ได้นะครับ เพราะว่า ธาตุลมเนี่ยโดน freeze ค่อนข้างยากกว่าธาตุไฟนะครับ เนี่ยพิษครบก็ตายนะครับแป๊บเดียวนะครับ ทีมค่อนข้าง genius มากอ่ะ แบบใครเป็นคนคิดวะ กราบเลยอ่ะ ฉลาดมากนะครับ คือ บี สิบสอง เนี่ยเป็นดันที่ลงยากมากนะ ไม่ว่าจะเป็นโกเลมมังกรอะไรพวกเนี้ย แต่ คิดทีมขึ้นมาแบบสุดยอดมากครับทำให้ ลงดันได้ง่ายแบบสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็ทีมเนี่ยยังสามารถลงดัน Steel Fortress ได้ด้วยนะ ผมเอาไปลงมาละ เดี๋ยวจะลงให้ดูด้วยนะครับ ก็สถิติตอนนี้ของทีมไอทีมพิษเนี่ย ก็สามารถลง Steel Fortress ได้เนี่ยยี่สิบสี่ วิด้วยความเร็วสถิติใหม่ของผมเลยเนี่ย โคตรไวนะครับ โกเลมตอนนี้ ยี่สิบสอง อาจจะดันขึ้นได้อีกแน่นอน ผมว่า Steel Fortress ก็ยังดันได้อีก เพราะผมเพิ่งลงไปไม่เยอะเอง ส่วน Steel Fortress เนี่ยอาจจะต้องใส่เป็น สอง วิวนะครับ เพื่อเพราะว่าดันเนี่ยมัน stun ค่อนข้างเยอะ ถ้าเราโดน stun บ่อยๆเนี่ยอาจจะค่อนข้างลำบากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลงดัน Steel Fortress ให้ชมกันนะครับ อ่ะขายรุ่นก่อน โอเคสำหรับดัน Steel Fortress เนี่ย จะมีบางคนเนี่ยแนะนำให้เออเป็นไดแอดตัวหนึ่งอ่ะไวสุดนะครับ เพื่อให้ติดพิษได้ มากขึ้นนะครับ เพราะดัน Steel Fortress เนี่ยจะต้องใช้พิษทั้งหมด หก พิษนะครับ ก็ การมันจะทำให้ไดแอดตัวหนึ่งอ่ะไวไวสุดเลย ให้ออกก่อนโจ๊กไปเลยนะครับ เพื่อไปแปะพิษก่อน แล้วน็อกรอบพิกซี่มาแปะอีกทีหนึ่งเพื่อให้พิษครบหกแล้วพิกซี่จุดเนี่ยมันจะตายพอดีนะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยครบหกรู้สึกว่ามันจะติดเยอะหน่อยนี้ ก็ตายพอดี อันนี้กิมไฟรู้สึกโอ้โหทำลายสถิติใหม่เลยครับ ยี่สิบสอง วิยังไวนะครับ เนี่ยเมื่อกี้กิมไฟรู้สึกว่าจะแปะพิษได้สองอันไง skill สองของกิมไฟเนี่ยแปะพิษได้ด้วย แล้วบวกกับ passive แล้วแปะครบ โอ้โหทำลายสถิติไปเลยครับยังโหดเนี่ย เป็นทีมที่ค่อนข้างดีนะ ผมว่าบ้านไหนที่มีทรัพยากรทำได้ แล้วก็ rune พอทำได้เนี่ยก็ทำมาดีกว่านะครับ มันจะทำให้เราเนี่ยได้ถึงสองดันเลยนะ แล้วแบบไวด้วยแล้วชัวร์ด้วยนะครับ ก็ อาจจะยากตรงนึงก็คือโจ๊กนะที่เหลือเนี่ยไม่ยากมากเลยทำแค่เลือดแม่นยำอะไรพวกเนี้ยแล้วก็เรียง speed ให้ถูกก็พอแล้วนะครับ แล้วก็ speed ตัวสุดท้ายเนี่ยอย่าต่ำกว่าห้าสิบนะครับเพราะเดี๋ยวออกช้ากว่า monster ในดันนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ทีมพิษนะครับสำหรับการลงโกเลมแล้วก็ Steel Fortress แบบชัวร์ๆไปเลยนะครับค่อนข้างชัวร์มากเนี่ยไวด้วยนะครับทีมอื่นของผมเนี่ยบอกเลยเป็นนาทีนะครับไอ้ดันเนี่ย ได้เนี่ยได้เฉลี่ยประมาณ สี่ถึงห้าสิบ วินะครับทีมนี้ก็เฉลี่ยเนี่ยประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ วินะครับทั้งโกเลมแล้วก็ดัน Steel Fortress แต่ถ้าไวปุ๊บเนี่ยไวจริงๆเลยนะครับเนี่ยยี่สิบสองวิทำลายสถิติผมว่าอาจจะได้มากกว่านี้ด้วย อ่าสำหรับทีมพิษเนี่ยก็ประมาณเท่านี้เลยนะครับก็ใครมีคำถามอะไรเนี่ยที่สงสัยเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบให้เพื่อนๆนะครับผมก็ใครชอบก็อย่าลืมฝากกดถูกใจแล้วก็ Subscribe Channel ของ petechee นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปหรือ stream ให้เพื่อนๆรับชมกันต่อนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดรับข่าวสารการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปหรือ stream ใหม่ๆนะครับผม ก่อนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบายฮู้